พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยามครับกับผมธัญนพตระกูลโชคดี เรากลับมาพบเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับกับ1ชั่วโมงที่ผมจะทำหน้าที่นะครับอาสาพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับเพื่อที่พวกเรานะครับพุทธศาสนิกชนชาวไทย จะได้ร่วมกันสืบทอดมรดกอันล้ำค่าของพวกเราครับและยังเพิ่มเติมความรู้ประสบการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาไทย รวมไปถึงวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมนั่นเองครับ และวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ชั้น 3 นะครับของห้างพันทิพย์งามวงวาน ที่นี่เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญไว้ได้ครบถ้วนที่สุดนะครับ และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรายการพระเครื่องเมืองสยามอย่างแท้จริงครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ จะเป็นใครนั้นไปพบเจอกับเขากันเลยครับ ขอเชิญพบกับคุณซุปเตาปูนครับ สวัสดีครับพี่ซุปครับ
สวัสดีครับ
ครับแหมพี่ซุปครับวันนี้นะฮะพี่ซุปจะมาแนะนำเรื่องราวของวัตถุมงคลพระเครื่องที่หลากหลาย เป็นพระยอดนิยมทั้งสิ้น
ครับผม ครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหาตรงนี้นะฮะต้องถามถึงพี่ซุปก่อนเลย
ครับ
ว่าเข้ามาสู่วงการพระเครื่องได้ไงครับ
คือแต่ก่อนอยู่กับลูกพี่คนหนึ่งขับรถให้เขา
ครับ
แล้วเป็นเพื่อนกับคุณประเสริฐ อยู่ท่าพระจันทร์
อืม ครับ
เขามีศูนย์พระอยู่และเป็นหุ้นส่วนกับเกียรติเล่าเขาเป็นเพื่อนกับแมน
ครับ พี่ อ๋อพี่ประเสริฐเนี่ยนะฮะ
ใช่
ครับผมครับอืม
เขา พอเราได้พระอะไรสวยๆหลักๆเขาจะไปให้ลูกให้ผม ไปให้แมนเขาแล้ว
ครับผม
ลูกพี่เนี่ยเขาจะใช้ผมไปเอาที่ท่าพระจันทร์
อ่า อ๋อคือพูดง่ายๆเป็นเหมือน transporter เป็นคนรับส่งถูกไหมรับพระจากพี่ประเสริฐไปให้กับ
ให้ลูกพี่อีกทีหนึ่ง
ให้ลูกพี่อีกทีหนึ่งนะครับ
เราเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น
อ๋อ
เราเวลาเอา ได้พระมาเราก็มาดู
ครับผม
ก็มาให้เขา
ครับอ๋อคือเราได้มาเนี่ยจะต้องได้ดูก่อนอยู่แล้วถูกไหมได้เห็นก่อน
ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วตอนนั้นพี่ซุปชอบหรือยังครับพี่
คือจริงๆแล้วมันชอบมาตั้งแต่เด็กแต่ตังค์ไม่มี
อ๋อครับ
เห็นป่ะ
คืออาจจะยังไม่พร้อมที่จะเช่าบูชา
อ่าใช่ใช่เพราะเรา
ครับ
ตังค์น้อย
ครับอืม
ก็อยู่มาก็หลายปีก็ได้จากตรงนี้ล่ะเวลาเขาได้พระหลักๆอะไรมาก็เช่นสมเด็จ
ครับ ครับผม
ก็จะผ่านมือเราก่อน
อืม
มันเราก็จะเห็นก่อน
ครับโชคดีเลยนะคือได้เห็นคือการที่จะได้พบเจอพระของแท้ที่เป็นพระสมเด็จหรือพระยอดนิยมราคาเป็นล้านๆเนี่ยยากมาก นะ
สมัยนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าของยังมีให้เห็นเยอะ
ครับ อ๋อ ครับผมยังมีเยอะกว่าเดี๋ยวนี้
คือ เยอะกว่าเยอะกว่ามาก
ครับ อืมครับผม
คือวันๆบางทีซื้อเนี่ยตังค์ไม่พอซื้อ
ครับผมอ๋อ
คือของมันได้มีได้เห็นเยอะ
ครับผม
กว่าสมัยนี้ยากอันนี้ยากมากกว่าจะได้ของชิ้นหนึ่ง
ครับผม อืม
ต้องแข่งขันกัน
ครับผม
เข้าร้านไหนก็ต้องวิ่งไปเข้าไปหา
อ่า ครับผมบางที
แย่งกัน
มีเงินยังไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ต้องมีวาสนาด้วย
ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอเราได้เห็นของแล้วเนี่ยเราก็ต้องศึกษา
อืม ครับ อืม
ก็ต้องมีหนังสือใครดู
เหมือนต่อยอดครับพี่ซุปก็ศึกษาต่อจากหนังสือนี่แหละฮะ
ใช่เราก็ ใช่ด
ครับผมู อ่า
แล้วอย่างคุณประเสริฐเนี่ยคือรู้จักกันมาเป็น10 ปี
ครับผม
เขาก็คอยว่าซื้ออะไรได้เนี่ยก็บอกเอาไปดู
ครับผม
ดูไว้ไม่เสียหายศึกษาไว้วันข้างหน้าเราอาจจะมาอยู่ในวงการนี้ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ๋อ ครับ เออ ครับผมโอ้แล้วเป็นอย่างที่คุณประเสริฐพูดจริงๆนะ
ใช่
ครับ
คือก็ต้องประสบการณ์
ครับผม
คือตอนแรกก็ทุนก็ไม่เยอะหรอก
ฮะ
ได้มาเขาก็แบ่งให้
ครับ อืม
200,000 300,000เราซื้อได้เราก็ซื้อ
ครับผมครับพี่
ก็เก็บ
ฮะพี่ซุปทำลักษณะอย่างนี้อยู่กี่ปีจนกระทั่งมาเปิดร้านเนี่ยพี่คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยอย่างนี้อยู่สักกี่ปีฮะ
ประมาณ10 ปี
10 ปีครับจนกระทั่ง
ป
ความรู้แน่นขึ้น
ี 51
ครับผม
จังหวะไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ฮะโอ้โหจริงเหรอพี่
แล้วก็ ระวังข้างเคียงแล้วก็ระวังสองตัว
ครับผม
เลขท้ายสองตัว
อ๋อ ครับ
อยู่ในชุดเดียวกัน
ก็คือรางวัลที่หนึ่ง
และข้างเคียง
ถูกด้วยกี่ใบพี่กี่ใบจำได้ไหม
มันทั้งหมดยอดทั้งหมดมัน34 ล้าน
ที่ได้มาเนี่ยนะ
ครับ218596ข้างเคียงก็ 218595 สองตัวก็22
โอ้โห อ่าครับผม ครับผมโอ้โหคือชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ที่ ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าเรามีทุนแล้วนี่
ครับ ครับผม
ตัวว่า
ฮะ34 ล้าน
34 ล้าน
ครับผม
มันมีชุดหนึ่งเนี่ยได้16 ล้านแต่มีชุดหนึ่งเนี่ย18 ล้าน
ครับ
คือเป็นหวยพิเศษผมก็ไม่ทราบ
อ่า
แต่ทางกองฉลากเขาบอกว่าอันนี้ได้เพิ่ม2 ล้านเพิ่ม2 ล้านแต่เสียภาษี1
ครับ
บาท
อือฮึ
นอกนั้นเสียภาษี50
ครับผมครับ
ตีประเสริฐกับเฮียตีก็บอกอย่างนี้มีทุนแล้วเองก็ลงเข้ามาสนามด้วย
อ่า ครับผม
ก็เขาต้อง มาลุยเอง
ครับ
ทีนี้การก็จะเข้ามาจะเป็นเซียนพระได้ก็ต้องเห็นของ
ฮะ ครับผมอืมอืม
ถูกป่ะ แต่ผมเป็นคนชอบเล่นพระสวย
อืม
สวยแพงไม่กลัว
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูว่าพระมันสวยจริงไหม
ครับผมอืม
ก็ได้ นำจากคุณประเสริฐ
ครับ
ก็ซื้อหนังสือ
แนะนำต่างๆ
คือซื้อหนังสือมาดู
อื มครับแล้ว concept ของร้านซุปเตาปูนเนี่ยเป็นไงคือพี่เน้นเกี่ยวกับ
ผมชอบเล่นพระหลัก โดยเฉพาะสมเด็จ
ครับผม อืมครับผมอืม
ชอบมาก
ครับก็คือเน้นสมเด็จเป็นหลัก
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ยังมีพระยอดนิยมอะไรต่าง
ก็พวกเหรียญวัดหนังเหรียญตัวทอเหรียญเจ้าสัวอะไรพวกเนี้ยหลักๆอ่ะ
ๆครับผมอืม ครับผมครับ
คือย่อยๆนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าเคยเล่นล่ะแล้วมัน
ครับ
กำไรก็ไม่เยอะหรอกแต่เขามันจุกจิกไง
ครับ อ่าอ๋อ
ต่อลูกค้าต่ออีก500ลด300ได้ไหมลด
อ๋อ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 นี่เป็นความรู้นะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาตรงนี้คือพระย่อยเนี่ยอาจจะจุกจิกถูกไหม
จุกจิกครับ
ครับแต่พระใหญ่นี่คือจบเลย
คือมันผู้ใหญ่คุยกัน
ครับผมอ๋อครับผม
อย่างเรา1.8 ล้านก็บอก1.6 ล้าน
ครับผม
65ได้ไหมจบ
จบ ง่ายๆจบ
อันนี้มันจุกจิกแล้วโทรแล้วโทรอีก
ครับผมครับ มาซุปตาปูนี่คือจบเลยคือไม่ต้องมาดูส่องอะไรมากดูแล้วใช่เลย
ใช่
ครับผมเอาละครับวันนี้พี่ซุปแน่นอนจัดมาเต็ม
ครับ
ไหนๆก็เน้นสมเด็จใช่ไหม
ครับ
เราเริ่มที่สมเด็จก่อนดีไหมพี่องค์ไหนฮะจัดมาเลยพี่
ได้ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์
นี่โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย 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 สุดยอดจริงๆครับ อ่ะอย่ารอช้าเลยดูกันเลยดีกว่า นี่คือสมเด็จวัดระฆัง
ครับ พิมพ์เจดีย์
ครับองค์นี้พี่ซุปให้ความสวยเท่าไหร่พี่
ก็10 ปลาย
เท่าไหร่นะ
10 ปลาย
10 ไปคือถ้าเทียบจาก 100% นี่ก็เกือบ 100% น่ะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหนี่คุณผู้ชมสุดยอดฮะ
ไม่
องค์นี้ดูง่ายไหมพี่ดูง่ายไหม
ดูง่ายดูง่ายมากเพราะ
หา
พระองค์นี้มันอยู่กับรังเก่า
ครับผม
แล้วเขามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรไม่ทราบ
ครับครับ
ก็มาขายที่ท่าพระจันทร์
ครับผมฮะ การดูง่ายของพี่ซุปเนี่ยดูจากอะไรอย่างองค์เนี้ยที่บอกว่าดูง่ายเพราะอะไรฮะ
แล้วก็ หนึ่งพิมพ์ใช่
ครับผม
มวลสารใช่ ใช่ไหม
ครับ
มันก็คือใช่
ครับผม
หยิบมาเห็นปุ๊บก็รู้ว่าคือแท้
อ่าฮะสีผิวพรรณต่างๆนะครับมวลสารต่างๆครับ
มวลสารของเขา ความเก่า
แล้วก็มวลสารนี่จัดมากนะฮะคือพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่เนื้อเนี่ยไม่ได้เนียนละเอียดซะทีเดียว
ครับ มันจะ
จะมีมวลสารหยักๆหนึกนุ่ม
นุ่ม ใช่
นะ
นะ
แล้วก็จะมีมวลสารที่เห็นเป็นเม็ดๆที่สามารถดูได้ นะชัดเจน
ได้มัน พวกนี้มันค่อนข้างละเอียด
ครับผม
มันต้องเห็นของบ่อยๆ
ครับผมครับ อย่างองค์นี้นี่สวยมากเลยนะคุณผู้ชม
ถือว่า
ครับเคยประกวดไหมพี่องค์นี้
คือพระผมไม่เคยส่งประกวด
ครับผม
ผมเล่นพระแท้ดูง่าย
ครับผม
เพราะว่างานส่งประกวดเนี่ย มันก็ขี้มือ
อ๋อครับผม
เพราะไม่ได้พระเขานี่
ครับครับ
พระมันสวยนี่เขาว่าขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ครับผม อ๋อ
ไม่ดีมันทำให้พระเราช้ำได้
ครับผม ครับครับคือเรียกง่ายๆคือพี่ซุปก็หลีกเลี่ยงไม่ให้พระช้ำเลยแหละ
ไม่ได้
ครับผมคือจับน้อยที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่
นะฮะนี่โหองค์นี้สวยจริงๆครับคุณผู้ชมชัดเจนหน้าแขนอกฐาน ซุ้มโอ้สวยจริงๆฮะนี่เอาละนี่คือพระสมเด็จที่หาดูได้ยากนะฮะสวยงามแบบนี้ต่อไปยังมีรออยู่อีกหลายองค์เลยนะฮะองค์นี้
ครับ คือพระทุกกอพิมพ์ใหญ่มีกนก
ครับผม
ครับคือพระพวกนี้เป็นมวลสารที่ คือสมัยก่อน คือพวกเทวดาหรืออะไรเนี่ยเขาเป่าประกาศแล้วก็หามวลสารมา
ครับ ครับ
แล้วมาบด แล้วผสมผสาน
ครับอันนี้คือตำนานการสร้าง
เข้าด้วยกัน ใช่ใช่
ครับผมจำนวนการสร้างเยอะไหมครับพี่ซุป
ไม่ทราบ
ครับผมคือไม่มีระบุไว้ไม่มีบันทึกไว้
ไม่ ไม่มีใครทราบ
เพราะเรื่องนี้มันนานมาก ครับเอาเป็นว่าตำนานแบบว่าเทวดามาเป็นผู้สร้างอะใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
นะฮะโอ้โห องค์นี้เป็นไงความสวยงามพี่ซุปให้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะจาก 100% เนี่ย
อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60
60นะครับผมนี่ก็คือพระกุที่จะสวยงามจริงๆเนี่ยก็หายากพอสมควรนะฮะ
มันก็สภาพนี้ชั่วโมงนี้ก็หายากแล้ว
ครับผม ครับสภาพนี้ก็หรูแล้วว่างั้นใช่ไหม
ก็หลายล้านแล้ว
ชั่วโมงนี้นะครับ นี่แล้ววิธีการดูพิจารณาซุ้มกอนี้ดูเลยครับพี่หลักในการแยกแยะของแท้ของเทียม
ก็คือ มันพวกนี้มันต้องดูมวลสารของมันความเก่า
ครับ
คือซุ้มแล้วก็ ตำหนิคือด้านข้าง
ครับผม
เพราะว่าด้านข้างจะเป็นรอยปาด
ด้านข้าง ครับผม
แต่ว่า
คือหลังจากกดพระไปแล้วจะมีเนื้อปิ้นต้องปาดทิ้งว่างั้นนะฮะต้องรอยตัดนะ
ถ้าเรา ใช่ คือมันเป็นรอยปาดที่
ครับ
มันก็ต้องคนดูเป็นถึงรู้
ครับต้องเป็นไงพี่
มันเป็น
ต้องลักษณะเป็นประมาณไหนฮะ
จะเป็นขึ้น มันจะเป็นคลื่นๆ
ครับผม
ถ้ามันตรงๆเรียบๆอะไรก็มันก็ไม่ใช่
คือถ้ามันเนี้ยบเกินไปเนี่ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันก็ต้อง
ครับ
ผมก็ บอกไม่ถูกอะเพราะว่ามันเป็นคลื่น
ฮะ ฮะ
เป็นปื้นๆอะ
ครับครับคือมันจะไม่เนี้ยบว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ถ้าเนียบมันก็ไม่ได้อะแล้วก็ความลึกของจักรแล
นะ ครับผม อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ตรงช่วงรักแร้ข้างไหนพี่ทั้งสองข้างได้ไหม
ทั้งสองข้างครับ
ครับต้องเป็นยังไงฮะ
คือมันต้องลึก
ครับแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้
ครับ
ต้องชัด
ต้องลึก
ถ้าตื้นนี่ตีไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ละ
ครับ ใช่ไม่ได้
ครับผม
ถ้าเป็นบ่อก็ไม่ใช่
ครับผม
มันต้องลึกแล้วเป็นมิติของมันนะ
ครับผมนี่เอาละครับ
ครับ ครับ
นี่คือซุ้มกอ
พิมพ์ใหญ่มีกระหนก
พิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะฮะความหายากเป็นไงพี่
ครับ ก็ชั่วโมงนี้ก็หายากนะสภาพแบบนี้
ครับ ครับ
ยังหลายล้านก็ยังหายาก
ครับผม
เพราะว่ามันเนื้อมันเข้มข้น
ครับผม
ครับ
เอาละครับต่อไปครับพี่องค์ไหนครับพี่ซุป
ก็เป็น เหรียญโสธรเนื้อเงิน
ครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะฮะมาพี่นี่โอ้โหหลากหลายจริงๆนะฮะเมื่อสักครู่พระกรุตอนนี้เรามาที่เหรียญละ
ครับ 460 ครับเหรียญโสธร
หลวงพ่อโสธร ครับ
เนื้อเงิน2460
ครับผมมีความพิเศษไงฮะ
ก็เขาว่าพุทธคุณด้านครอบจักรวาล
ครับผม
ใช่ว่า
ครับ
ก็ราคาก็แล้วแต่ตามสภาพ
ครับผมฮะแน่นอนหลวงพ่อโสธรนี่โอ้โหนับถือกันทั้งประเทศ
ใช่
นะฮะผมเชื่อว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งต้องเคยเดินทางมาที่วัดโสธร
ครับผม
มากราบหลวงพ่อโสธรกันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
ใช่
นะครับ
ครับ
นี่ เหรียญนี้ของเลียนแบบมีไหมฮะ
มีครับ
เหมือนไหมพี่
ไม่เหมือนนะเพราะว่าหนึ่งความคมของหนังสือมันไม่ได้
ฮะ หนังสือตรงปีพศตรงคำว่าพระพุทธโสธรเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เมืองฉะเชิงเทรา
ครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวตัดด้านข้าง
ฮะ
เฉพาะพวกนี้เป็นเหรียญเลื่อยมันจะ
ครับ
เก๊มันจะทำไม่เหมือน
อ๋อคือตัวข้างเนี่ยไม่ได้เป็นปั๊มขาดนะเป็นเลื่อย
เป็นเลื่อย
ครับผม
ครับแล้วก็ตัว ตะแคงที่เป็น
ครับ
แฉกแฉกเนี่ยมันจะต้องคม
ครับ
แต่ของเก๊เนี่ยมันจะตื้นและไม่คม
ครับผม
เท่าที่เจอมา
ฮะ
คือยังไงก็ไม่เหมือน
ครับผมความคมชัดไม่มีว่างั้นเถอะฮะ
ไม่เหมือน
ครับสังเกตดูนะพี่ตรงคำว่าเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยเหมือนสระอะเขาหายไปปะ
อันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับ
ฮะ ครับผมอ๋อก็คือจะไม่มีใช่ไหมนี่เอาละครับนี่
ครับ
ฮะเหรียญนี้ความสวยงามเป็นไงฮะกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ก็80นะ
80เอาละครับคุณผู้ชมที่มีอยู่นะฮะเก่าเก็บหยิบขึ้นมาดูประมาณ 80% ความสวยประมาณนี้นะฮะต่อไปครับพี่
ครับ
นี่ เรียงไปเลยนะผมเรียงไปเลยนะพี่นะ
เอานี่ดีกว่า
องค์ไหนฮะ
เอาพระชัยเขื่อนใหญ่
ครับผม
วัดหนัง
นี่พระชัย
เขื่อนใหญ่วัดหนัง
เขื่อนใหญ่
วัดหนัง
วัดหนังนะครับ
เนื้อดำ
ครับ
มันค่อนข้างสมัยนี้ก็หายากนะสภาพแบบนี้
ครับผมฮะ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะฮะครั้งแรกเหมือนกันเป็นไงฮะคือความพิเศษ
ก็เหนียว
ครับ อันนี้คือพูดถึงพุทธคุณ
เหนียวอย่างเดียว
เหนียวอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
อ๋อ
คือพิธีก็ผมว่าก็ดีนะ
ครับ
หายากแล้วก็ ท่านก็จะอุดชันโลงที่ใต้
อุดอะไรนะพี่
อุดชันโลง
ชันลง
เขาเรียกอุดชันโลง
ครับผม
ที่ก้น
ที่ก้นข้างหงายมาเนี่ยนะฮะครับผม
ครับ ต้อง
แล้วอุดทุกองค์ไหม
อุดทุกองค์ครับ
ครับผม พุทธคุณก็เหนียวอย่างเดียวเลยนะเน้นเกี่ยวกับเหนียว
เหนียว เหนียวแน่นอนครับ
ใครที่ทำงานเสี่ยงพวกตำรวจทหารเนี่ยเหมาะเลยนะ
ครับ ก็ส่วนมากจะหา
ครับ
พวกนี้ใช้
ครับ ต่อไปครับพี่
ครับ ก็คือปิดตาเมฆสิทธิ์
ครับผมนี่ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์โอ้โห
คือพิมพ์ปานสั้นหา
นี่เนื้อเมฆสิทธิ์ต้องอย่างนี้นะฮะ
คนที่จะหล่อเมฆสิทธิ์ได้ก็คือต้องเก่งจริง
ครับ ครับผม
อย่างเช่นหลวงทัพวัดทองหลวงพ่อสุขขอคอมขามเท่า
ครับผม
ผู้นี้กว่าจะหล่อหลอมได้เป็นเมฆสิทธิ์
ครับ
ก็ต้องเก่งจริงพุทธคุณก็คือครอบจักรวาล
ครับ ครับผมแคล้วคลาดนิรันตรายเสน่ห์เมตตามหานิยมได้หมด
เสริมดวง ใช่ใช่ ใช่ใช่ได้หมด
กลับร้ายกลายเป็นดี ได้หมดนะฮะคือเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย
ใช่ครับ
คือเอาเป็นว่าที่พี่ซุปบอกเนี่ยคือจะต้องเป็นเกจิอาจารย์ที่
เก่งจริง
ไม่ธรรมดามีวิชา
ใช่
นะครับถึงจะสามารถสร้างเนื้อนี้ได้
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ก็แทบไม่ได้ยินเลยนะว่ามีการสร้างพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์
ก็มีฮะ
ไม่มีไหมฮะมีไหม
คือที่วัดดวงก็มีออกมา
ครับผม
รุ่นสอง
ครับ
ออกมาเพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้
อ๋อ
เมื่อ2 เดือน2 เดือนนี้
ครับแต่มีไม่บ่อยนะพี่นะนานๆจะสักทีไหม
ก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะแต่เขาออกมาเขาข้างหลังก็มีปั๊มตา
ครับผม ครับผม
แต่ตรงนี้มันไม่มีเพราะมัน
ครับ
หล่อโบราณ
ครับผมนี่
ใช่ไหม
เอาละฮะ แล้วอย่างเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยวิธีการดูเขามีวิธีดูไหมพี่ คือลักษณะของเนื้อเมฆสิทธิ์ต้องเป็นยังไง
ก็ต้องเป็นแบบนี้
ฮะคือผิวพรรณต้องเป็นสีสันประมาณนี้นะ
คือมัน ใช่มัน
ครับ
ต้องเขียวเหมือนปีกแมงพับ
อ่า
แต่ว่า
ครับผม
ถ้าอ่อนกว่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่
ครับ ไม่ฮะ
ครับ
ต้องสีประมาณนี้ออกเขียวจริงๆคุณผู้ชมมองไปเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะ เอาละครับต่อไปฮะ
เหรียญวัดหนัง
ครับผมนี่
เนื้อเงินยันสี่
โอ้โห
ก็
ครับผม อ่ะพูดที่ความสวยงามก่อนเป็นไงสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้ก็80
80นะครับ
ครับ
หน้าใบหน้าอะไรต่างๆยังเห็น
ใช่
ฮะยังเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ
ครับแล้ววิธีการดูพิจารณาดูไงพี่
ก็ดูจากขอบ
ครับ
ตัวตัดก็เป็นข้างเลื่อยเหมือนกัน
ครับผมฮะหูนี่ก็เป็นหูเชื่อม
ใช่
นะครับ
ครับ
นี่
คือพวกนี้จะดูได้ก็ต่อเมื่อพวกนี้มัน คือหนังสือหรือ มืออะไรเนี่ยมันต้องคม
ครับครับ ครับผม
ถ้าไม่คมก็คง
ก็ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
ครับผม แล้วมีตำหนิตรงไหนไหมฮะ
ก็ส่วนมากจะดู
ดูความคมชัด
ความคมชัดหนึ่งตัวตัดสำคัญที่สุด
ฮะ ตัวตัดสำคัญ
ถ้าตัวตัดเก๊มันจะทำไม่ได้
ครับ คือถ้าเกิดเป็นเหรียญยุคเก่าๆเนี่ยก็ต้องดูพวกนี้นะความคมชัดตัวตัด
ใช่ เหรียญนี่ต้องดูตัวตัดอย่างเดียว
ครับ เพราะว่ายุคเก่าๆนี้อาจจะยังไม่มีการต่อโค้ดไม่มีอะไรนะฮะ
ไม่มีครับ
ครับผมนี่ความหายากก็แน่นอน
ก็
นะครับหายาก
หายาก
ครับ
สวยๆก็หลายล้านนะ
พุทธคุณนี่เป็นไงฮะเน้นเรื่องไหนเหนียว
เหนียว เหนียวเหนียว
อย่างเดียวสมัยก่อนก็พระก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมคือเน้นเหนียว
ใช่
นะอ่ะต่อไปครับพี่มา
ครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ
ครับผมครับ
วัดกลางบางแก้วเนื้อทองแดง
ครับผมนี่
สภาพนี้ก็ประมาณ90
ครับผม
พุทธคุณก็คือสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าอยากจะรวยต้องห้อยเจ้าสัว
ครับ เจ้าสัวฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือ ใครอยากได้ใครจะรวยส่วนมากจะ
ครับ
คนรวยห้อยมากกว่า
ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะเจ้าสัว
ใช่
นะครับ
ครับ
ของเลียนแบบมีไหมพี่
มีครับ
เหมือนไหมใกล้เคียงไหม
ไม่ใกล้เคียงครับก็ดูตัวตัดอยู่ดี
ครับผม ดูตัวตัดก็ไปจบที่ตัวตัด
ตัวตัดอยู่ดีฮะ
ครับผม
ถ้าตัวตัด ถ้าตัดมานะของเก้มันจะละเอียด
ครับ
ก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันหยาบอะ
ครับ
ก็คือของแท้
ครับผมอ่ะ
เป็นเหรียญหล่อ
ต่อไปฮะ
หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม
ครับผม นี่พ่อเงินนี่โอ้โห อ่ะ
องค์นี้ก็เกือบร้อย
เป็นไง ครับผมความสวยงามเนี่ยนะฮะเกือบ
ครับ
100% นะครับมาสวยจริงๆฮะตาจมูกติดชัดเลย ครับผมอ่ะเป็นไงครับพี่ ดูวิธีการดูพิจารณาดูอะไรก่อนฮะ
ก็ดูความเก่าของโลหะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ดูก้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมว่ามันตัวตัดมันใช่ไหมความเก่า
ครับ
ของการหล่อโบราณ อะไรทำนองเนี้ย
ศิลปะการสร้างก็คือการหล่อแบบโบราณเนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตำหนิต่างๆมีไหม
คือไม่มีครับมีดูแต่ความ
ครับ
ของ
เนื้อหา
เนื้อของมันเท่านั้นเอง
ครับผมนี่นะฮะโหซึ่งจริงๆแล้วก็คือไม่ง่ายนะคุณผู้ชมต้องศึกษาต้องเห็นบ่อยๆต้องเห็นบ่อยๆ
ครับ ยาก ใช่ ใช่ครับ
นะคือพระยุคเก่าๆเนี่ยดูยากนะครับต้องศึกษานะฮะอย่าประมาท
ใช่
นี่อ่ะต่อไปครับพี่
ไม่มีแล้วมีก็มีบางปมอันนี้มันทรงมนวด
เหรียญนี่ไหม ครับ ครับผมโอ้โห
เหรียญทรงมนวด
ครับผม
ร9
ครับเหรียญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดนะฮะ
ใช่
ครับ สวยงามมากๆเลยเหรียญนี้
ครับ
นะครับนี่ไม่เคยใช้งานไหมไม่เคยเลยไหม
ก็ไม่ได้เคยแล้ว
ครับผม
ก็เก็บเก่า
ครับองค์นี้ความสวยงามสักเท่าไหร่ครับพี่
ก็เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยนะฮะ
ครับ
โอ้สวยจริงๆ นะครับ รายละเอียดต่างๆก็แน่นอนดูความคมชัดดูตัวตัด
ก็ด้านข้าง
ครับผม
ถ้าตัดสุดก็ไม่ใช่มันก็ตัดครึ่งหนึ่ง
ครับผม ต้องสองขยักใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมเอาละฮะนี่ เรียกได้ว่าที่ร้านก็จะมีพระยอดนิยมอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาพูดคุยก็มาพบเจอได้เลย
ก็มาที่นี่ได้ ได้ครับปรึกษาก็ได้ครับ
ครับผมอยู่ร้านทุกวันไหมฮะ
ทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
10:30
ครับคือ 10 โมงห้าเปิดพี่ซุปก็เปิดร้านแล้วพร้อมห้างเลยปิดกี่โมงพี่
ถึง ก็ปล่อยละ 2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม
ครับ
นะครับเรียกได้ว่า 10 โมงถึง2 ทุ่มมาพบเจอพี่ซุปได้
ได้ทุกวันครับ
ถ้ามาพูดคุยได้ไหมพี่ขอความรู้ต่างๆยังไม่เช่านะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้
มาพูดคุย
ได้ครับ
ยินดี
ยินดีครับ
นะครับเอาละฮะแหมยังไงก็มาพบเจอพี่ซุปได้วันนี้นะครับขอบคุณพี่ซุปมากๆครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับมามอบความรู้ต่างๆให้กับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะยังมีผู้เชี่ยวชาญรอคุณผู้ชมอยู่นะครับตอนนี้เรามาแค่ครึ่งทางเท่านั้นเองเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นใครนะฮะแล้วก็จะเป็นความรู้เรื่องอะไรพักกันสักครู่เดียวอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ
เราต้องตัดสินใจซื้อเพื่อจะนำพระ
ครับ
ในรุ่นที่เราสนใจมาศึกษา
ครับผมคือเหมือนมาเป็นครูให้เราว่างั้นเถอะ
ใช่
นะฮะ พระองค์แรกที่พี่ต่อเช่าบูชาเนี่ยหลวงพ่ออะไรจำได้ไหม
หลวงพ่อทวดวัดช้างให้
โอ้โห พิมพ์อะไรพี่ตอนนั้นพิมพ์อะไร
รุ่น3พิมพ์2จุดประคตเต็ม
ครับซึ่งตอนนั้นหายากไหมตอนที่พี่ต่อเข้าไปเช่าบูชาครั้งแรกรุ่นนี้
ถือว่าเป็นรุ่นเป็นพิมพ์นิยมของเหรียญรุ่น3เขา
ครับมีมูลค่าไหมพี่ตอนนั้นสูงไหม
ผมบูชามาในราคา 70,000 บาท
ในต่อโอ้โหครับพี่ต่อมีความพิเศษยังไงฮะ
องค์นี้เป็นเตารีดเอเนื้อแดงสร้างปี 2505 นะครับ
ครับ
ครับ ก็เป็นพระที่ได้รับความนิยม
ครับ
ตลอด 2-3 ปีมานี้พ่อทวดมีความนิยมในกระแสตลาดค่อนข้างดีมาก
ครับผมครับคือสิ่งที่ทำให้วัตถุมงคลหลวงพ่อทวดนิยมเนี่ยคือเกิดจากอะไรพี่เกิดจากพุทธคุณของผู้นำไปใช้และมีประสบการณ์หรือว่าไงฮะ
ก็ทั้งเรื่องของพุทธคุณก็ส่วนหนึ่ง
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา